ตัวเนี้ยจะมีปัญหา ดูที่จอสเปกตรัมเนี่ย มันจะหาย
ไทยสาริน พร้อม
ลงไปเรื่อยๆ เนี่ยหายไปแล้ว
ผืน อาจทำเก็บความรู้ทุกแขนงของ
โคกคาบ หายไปเลยตอนนี้
นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่
โผล่มาแล้ว
เก้า แสดงพระราช
เนี่ย variable ตัวนี้ต้องเปลี่ยนแล้ว อ่าเดี๋ยวไปแกะของเก่า ข้างๆตอนนี้ไปดูที่ จอสเปกตรัม เราทำอะไรไว้บ้าง mark อะไรไว้บ้าง ที่จอสเปกตรัมนะครับทำ marker ไว้สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ marker หนึ่งตัวนี้ หนึ่ง แล้วก็ สอง สาม สี่ หนึ่งนี่คืออะไร หนึ่งนี่คือความถี่ local เก้าสิบ เก้าสิบแปดจุดหก นะก็เป็นที่จะรับคลื่นแปดสิบแปดนะครับตรงนี้ oscillator เราต้องวิ่งมาถึงเบอร์หนึ่งต่ำสุด ถ้าจะรับคลื่น ร้อยสี่เบอร์สอง นะ oscillator ของเราก็ต้อง บวกเข้าไป นะครับ อีก สิบจุดเจ็ด ร้อยสี่จุดสองก็เป็น ร้อยสิบสี่ จุดเก้า ตัวนี้ marker สอง นะ ถ้าสมมติว่า เราจะรับ ให้ถึงความถี่หนึ่งร้อยแปดอ่ะต้องถึง marker ที่สาม oscillator เราต้องมาถึง marker ที่สาม marker ที่สามนี่ความถี่ก็ต้องเป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยสิบแปดนั่นแหละ marker ที่สามนะ หนึ่งร้อยสิบแปดกว่า นะนั่นก็หมายความว่า ถ้า oscillator เราวิ่งตั้งแต่หนึ่งถึงสามได้ ตั้งแต่ mark หนึ่งถึง mark สามได้ ก็แสดงว่าเครื่องนี้รับได้ตลอด band ให้สังเกตที่ยอดสเปกตรัมตัวนี้ตอนนี้สเปกตรัมมันจับความถี่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยเรายังไม่ได้เซต เรายังไม่ได้ปรับคลื่นนะเดี๋ยวเราจะปรับคลื่นดูนะว่ามันวิ่งได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสามไหม นะถ้าได้หนึ่งถึงสี่ก็แสดงว่าหนึ่งถึงสองก็แสดงว่ารับได้แค่หนึ่งร้อยสี่โอเคปรับนะปรับละปรับละปรับละไปปรับตรงนี้ อ่าปรับละ ลงลงมาก่อนได้ไหมถึงเบอร์หนึ่งไหมอ่าถึงหนึ่งนะครับเพราะนั้นรับแปดสิบแปดได้
ทางด้านบริเวณ
มีเสียงไหม
หน้ารเก้าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
โอเค
รองผู้ว่าราชการเชียงใหม่ก็ได้ไป
อ่าต่อไป ขึ้นไหม ถึงไหมถึงร้อยสี่ไหมรับร้อยสี่ได้นะ รับร้อยแปดได้ไหม
แปดน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกาค่ะ เราเสนอของงบกลางจากทาง
ได้ครับโอ้โหสบายเลย
ทสจไปนะคะ เพื่อมาจ้างราษฎร
มี มีหุดหายที่ไหนป่ะตอนนี้เจ้าของเขาเนี่ยต้องการให้รับดีที่เก้าสิบสามเพราะนั้น oscillator มันต้องผลิตที่ หนึ่งร้อยสี่จุดสอง นั่นคือ marker ที่สี่
แต่ฉันก็ยังเห็นเธอ เธอที่ฉัน รัก จะ
โอเคฮะ oscillator ทำงานได้ปกติแล้ว โอเคเรื่องวิทยุจบละเดี๋ยวต้องกลับไปรื้อเทปอีก โอเคครับ